ทุกคนดูเจ้าหมาตัวนั้นดิมาโรงเรียนก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ใส่เสื้อผ้าขาดๆมา อ้าวดูดิเพื่อนก็พากันหัวเราะเยาะใหญ่เลยนิสัยไม่ดีเลยอ่ะโอ้ยดูดิน้องหมาเสียใจใหญ่เลยอ่ะทำไงอ่ะ โอ้ยไปเก็บขวดเหรอลูกเก็บขวดไปไหนอ่ะขวดไปขายโอ้ได้เงินมานิดหน่อยนะลูกเนาะเก็บเล็กผสมน้อยทำไงอ่ะโอ้ไปทำงานก่อสร้างอีกโอ้ดูดิขนปูน ขนอิฐไปอ่ะโอ้ฉาบปูนก็เป็นด้วยเก่งจังเลยอ่ะทำเป็นทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้ก็เก็บเงินเก็บไปเรื่อยนะลูกเนาะทำไงต่อโอ้ยขัดรองเท้าก็เอา เออทำทุกอย่างที่มันได้เงินนะลูกเนาะงานสุจริตเออไปแล้วทำไงต่อโอ้โหไปทำอะไรนะแบกแตงโมมาไม่หนักเลยนะ เป็นพ่อค้าอีกไปขายแตงโมโอ้โหทำทุกอย่างที่ได้ตังค์เลยอ่ะ พ่อแม่เราไม่ได้ให้มาเนาะเออทำไงหนูเก็บเงินได้เงินเยอะพอยังโอ้โหได้พอแล้วไปซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียนใส่อย่างรอเลยอะ สุดยอดเลยดูดิโอ้เดินมาโรงเรียนเอ้ยจำไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เพื่อนยังตกใจอ่ะเออความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะลูกเนาะเอาคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดัน เก่งมาก